โอ้โห นี่คือโชคชัย
ทะเลหมอก กลางนาครับ ครับ วันนี้เรา มาด้วยรถกระบะ แล้วผมก็ เอามังกี้มาด้วยครับ ขี่ขึ้นกระบะมาครับ ผ้าใบสะบัดครับเละหมดเลยรถผมโอ้ย โอ้หนาวจริงครับควันออกปากเลย เฮ้ย โอ้ จะไปศรีสะเกษครับไปบ้านย่าบ้านปู่กับย่า จากศรีสะเกษก็จะไปนครพนม โอ้ วัดสระกำแพงใหญ่ เจริญมากครับดู ผมอาจจะไม่ได้พาเดินดูหมดนะครับ
ต้นหาลูก
<laughs> แล้วผลนี่กรีดกราร
นะแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นที่ลานจอดรถได้
อืม เขาทำแน่นหมดเลยอะ
น้ำวิ่ง
เราจะไปกราบ สรีระ ของ หลวงปู่เครื่องครับ นี่ทางเข้า
อ๋อพระสงฆ์จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่า
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คือบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
นี่ครับวัดสะกำแพงนะครับ เป็นแบบเมืองเก่า ร่มรื่นร่มเย็น นี่จะบ่ายโมงครับ อากาศยังเย็นอยู่เลยครับ เละหมดเลย ดำไปเลย ขอบใหม่หลุดเลยครับ เจ้าถิ่นมา
ไปไหว้แม่ได้แม่ละเอียด
วัดป่าดงมี่
ได้ลูกปู่ไปกินที่มนต์แน่
หลวงปู่ไปกินนิ้วมนต์นะ วัดป่าดงมี่นี่เป็นวัดป่าที่มี พระสงฆ์อยู่รูปเดียวครับ ท่านอยู่ รูปเดียวที่วัดนี้ครับ นานแล้วนะครับ ไม่มีพระองค์ใดมาอยู่ด้วยเลยครับ อุ้ย
หลวงปู่ไปใส่นอ
มีคนเอาโกดวางแล้วนะ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่อยู่
หลวงปู่ไม่อยู่ครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่ มีปะ อ๋อ นี่เหรอ
ของไอ้อาลางจะออนไง ที่ก็ออกรถเก๋งคันขาวๆฮอนด้า
อืม
ของมัน
โอ้มีแพด้วย
นี่ลืมรองเท้าที่วัดต้องแล้ว
แพไว้นั่งหรือแพไว้ทำ
ไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้ามาวัดพรุ่งนี้ค่อยเอา
พรุ่งนี้เช้าต้องมาอยู่
วนกลับไปเอาเดียว
ไม่ต้องวนไม่ต้องวนลูกไม่ต้องวน
พ่อเขาก็เพลินเลยเนาะเดินขึ้นรถไม่ได้เอารองเท้ามาใส่
ยามเย็นครับ สะพานห้วยสำราญ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใครใส่ไปหรอ
ไปต่อไปตลาด
เท้ามันเก่าแล้ว เดินตลาดไม่ได้
มือยังสีเที่ยวเหมือนเดียวนั่น
นี่ไปเป็นอาทิตย์พุ่น
เออ
มือเดียวก็หมดอยู่
มันสิเหมือนบ่มือเดียว
เพราะว่านครพนมสองคืน
อ๋อ มันก็อยู่ใกล้ๆกัน
ก็ เดี๋ยวมือที่สองนครพนมก็เดี๋ยวสิไปเล่นสกลนคร
อ๋อลาดเอาหุ่นเลยบ่
บ่สิไปเล่นแล้วกลับมานอนนครพนม แล้วก็
ตัวเมืองอุทุมพรครับสถานีรถไฟ ของกินเยอะมากอันนี้ผมไม่ได้มาสามปีนะครับ มีโลตัสมี ของขายรอบเลยครับ ไม่หาข้าวเข้าไปกินเหรอ ไม่มีอะไรกินนะ ที่บ้าน
รอสักครู่ รอสัก
ฮะ
โอ้ยแม่
กินไปเลยเดี๋ยวซื้อเข้าไปกิน
นี่โอนแล้วเข้าบัญชีแล้วยัง
ราคาถูกมากครับ ศรีสะเกษ อุทุมพรพิสัย ซื้ออะไรเข้าไปกินดีบ่
หิวข้าว
อ๋อพ่ออยู่นี่
อาหารตามสั่งไปซื้ออาหารตามสั่ง
เออหน้าสนอยู่นะ
ลองดูดิอาหารตามสั่ง
นี่ครับ ถึงบ้านปู่แล้วครับ ปู่กับย่า ปู่กับย่า ไม่อยู่แล้วครับ เสียแล้ว เมื่อสามปีก่อนปู่เสีย นี่เป็นกระท่อมที่ผมทำไว้ พังหมดเลย ต้นมะม่วงก็ล้ม นี่ครับโดยรวมบ้านปู่กับย่าประมาณนี้ มาแล้วก็คิดถึงปู่กับย่าครับ ตลาดเช้า อำเภออุทุมพร มาซื้ออาหารไป ถวาย ทำบุญครับตอนเช้า ก็ทำบุญเสร็จก็ เช้านี้เราก็จะเดินทางไป นครพนมนะครับ นี่ครับดูตลาดเช้าเป็นไง ตอนนี้เป็นเวลาตีสามครึ่งครับ โอ้ปาท่องโก๋น่ากินมาก
ว่าจะขายหรอก
นี่ขายแซนด์วิชนะครับ
ไลฟ์สด
<laughs> อุณหภูมิตอนนี้สิบเก้าครับ นี่นะครับ ขายไก่ย่าง
ค่ะชุดนึงคะ สวยมากลูก จริงอ่ะ
มีในซอยนู้นด้วยนะครับ อำเภอเมืองอุทุมพรพิสัย
ยังบ่เอาไปกินเองแล้ว
นี่ครับ
<laughs> หากินยาก
กับข้าว อะไรอ่ะ
แกงไอ้นี่ไงเหมือนเหมือนแบบ เหมือนแกง รากบัวใส่นี่ไง
นี่ครับซื้อกับข้าวไปใส่บาตร
เอาปลาดุกไปด้วยปะ
จัดเลย
นี่ไงมีแกงปลาดุกแล้วก็เนี่ยใส่แบบ เออปลาดุก
ตัวละยี่สิบบาทลูกตัวนี้สามเนาะ
เอาตัวหนึ่งค่ะ ก็ เดี๋ยวอันนี้แยกแยกถุงไปถึง
โอ้อุ่นจัง อุ่นมากเลยครับนี่เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปให้สุด น้ำมันกินอะไร
อืม
โหหนาวเหมือนกันนะปวดฉี่ด้วย
เพิ่งจะกินอิ่มกันมาจะกินอะไรอีก
เออมันกินไม่ไหวแล้วล่ะ
มาม่าตะกี้ออกมาแล้วโอ้ยมึงจะกินมันแบบชวนกินอีกแล้ว
ชาเย็นชาเย็น ชาเย็นบานังโกกาแฟเนี่ย
กินร้านแรกที่เราเห็นอ่ะร้านนั้นอ่ะเมื่อก่อนกินร้านนั้นตลอดเลย
ร้านไหน แล้วเปิดปะ
เปิดที่เราเดินผ่านมาอันแรกเลยอ่ะ
อ๋อโอเค โหเห็น อันนี้แล้วนึกถึงย่าเลย
เออคิดถึงย่า
นี่เลยเนี่ยเลย
ตำหมาก
ย่ากิน
กิน ถามย่าว่า เคี้ยวหมากแซ่บบ่แซ่บ อะไร
ย่าไปไหนตอนไหนแล้ว พ่อไปไหนเนี่ย นี่ครับสุดสุดเท่านี้นะครับ สุดเท่านี้
ลมแรง
สุดเท่านี้ครับ นั่นน่ะเลย
พ่อเดินมาเนี่ย โอ้กะทิที่นี่ถูกกว่ากรุงเทพ ที่นี่โลละแปดสิบกรุงเทพเก้าสิบห้า จะร้อยแล้ว ที่กรุงเทพจะร้อย
พ่อพ่ออยู่นี่พ่อซื้ออะไร
เก้าสิบห้าจ้ะตลาดใหญ่ด้วยนะ
ข้าวเหนียวซื้อตรงนี้ เราไม่ได้นึ่งข้าวจะเอาเนี่ยไปใส่บาตรแล้ว
อ๋อ
นี่โลละเก้าสิบห้าบาท ไปซื้อกับข้าวตรงนู้นแล้วนะพ่อจ่ายแล้วจ่ายแล้วเนี่ยร้านร้านไหนวะนู่นตรงนู้น
เดินไปเดินมาเย็นเหมือนกันนะ
ลมมาไง
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ ข้าวซอยนั่นไปซื้อพวกหวานพวกทองหยอดพวกข้าวต้ม อยู่ซ้ายมือเดียวเข้าไปนี่เดียวอยู่ซ้ายมือ
อยู่ในซอย
อืม
ข้าวต้มข้าวต้มมัดอ่ะแล้วก็พวกทองหยอดพวกอะไรอ่ะ พวกไอ้ ขนมโคกขนมอะไรย่าแกชอบกินขนมโคกอ่ะ
เดี๋ยวเดินเข้าไป เอา
ครับ โอ้ชี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปแบบไวๆเลยนะครับ
เอาสองถุงค่ะ
เอาเลยจ้ะใส่ถุงเดียวยี่สิบไหม
จ้าได้จ้ะ ขนม ขนมเหมือนที่วังหลังอ่ะมันเรียกอะไรนะ
ขนมกล้วยอ่ะ
ไม่ใช่มันจะเป็นแท่งๆอ่ะ กินกิน อุ่นๆร้อนๆ ฮะ
ขายดีเนาะ
เขาเขาเขย่าน้ำตาลด้วยได้ที่น้ำมันอะไรเขา
แป้งมันต้องโกะ
คล้ายๆกัน เขาแกง
ปลาได้ซื้อป่ะ
ปลาซื้อตัวหนึ่งเอาเอากี่ตัว
ระวังรถ
เดินมานี่เดิน
พ่อเขามีห้องน้ำไหมแถวเนี้ย
อะไร
แถวนี้มี
ห้องน้ำก็ต้องไปหน้าตลาดไง
บัวชี
เบอร์ก็จะไม่ เดินไปหน้าวัดนั่นแหละหน้าตลาด ข้าวเหนียวปิ้ง เคยมีข้าวต้มมัด
ตีสามครึ่ง ของขายขนาดนี้ นี่ขายไข่ แถวนี้มีห้องน้ำปะครับ
นี่ไง ผมเข้าไปมาเมื่อกี้ห้าบาท
เอาเหรอ เข้าห้องน้ำนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับ แต่อยากถ่ายให้ดูนะ ห้าบาท Ton Go ร้านไหน
เนี่ยไอ้
แล้วโหสเปน
ไม่ใช่ จะย่างกินชาเย็นชิวๆอ่ะ
ยังไง
ร้านไหน
ร้านแรกนู่น
ไปกินร้านน้าใบดีกว่า
อ๋อ โอเค
กินร้านน้าใบ ข้าวต้มอร่อยสุดแล้ว
ของเท่าไหร่จ๊ะ กี่กล่องนี้สอง
เอามาสี่ชุด พระบิณฑบาตสี่องค์
อืม ดูตังค์เลย
มีของทะเลด้วยนะครับ อันนี้เอาปะหรือไม่เอา
ต้องหยอดได้ยัง
มียัง
ยังยังไม่ซื้อ
เนี่ยแล้วก็ทองหยอด ตัวจัง กองเจ้าบาทครับ
สามสิบค่ะ
อันนี้เลย ทองหยอด อันนี้เลย
อ่าน้ำขิงแค่น้ำขิง นี่นะเอาไปหกอันเลยป่ะ
ห้าสิบบาท
มีเมนู
เมนูยังว่าท่านได้คิด เมนูท่านได้คิดแล้วลูกเนาะ
<laughs>
มานี่เลย ไทยไทยค่ะ
โอ้แหมตัวเองถือแค่นั้นจากใส่ไส้ไหม
มีไส้โอวัลตินปะ
สี่สิบ
แมคคาเดเมียมีไหม อัลมอนด์ white chocolate
ฮะ
มีปะขนมที่ได้ ได้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกินชา ชาเย็นชาร้อนตอนเช้าเลยนะ ร้านไหนชา
นู่นไงนั่นไงเต็นท์สีฟ้า
ฝาอลุยครับ
ตรงเต็นท์สีฟ้านั่นน่ะ น้าชงชงน้ำอร่อย
นะครับ ร้านคนพิการหูรับฟังด้วยสายตา ปึ๊บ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 
ต้นน้ำอะไร
ชาเย็น
แล้วก็ชาเย็นแก้วนึง
เอ้ยไม่ใช่ชาร้อน
อ๋อชาร้อนพี่หาชาร้อนเป็นสองแก้วจ้ะ
อากาศตอนเช้าหาไม่ได้ในกรุงเทพ ตามต่างจังหวัดนี่จะเยอะมาก
ดูปาก ค่ะอันนี้หนูมากินแกตลอดแหละมาที่นี่ทีไรก็จะมาที่เนี่ยแหละค่ะ เขา มือมือชงยาไม่ได้ยินเสียง อ่านปากพี่จักร
ใช่หรอ
พี่จักรสั่งสั่งไปแล้ว
ฮะ
มานี่มานี่
เขาสร้างไงแล้ว
ล่างอยู่บ่ล่างแกง สั่งชาร้อนไปสองแก้วของพ่อหนึ่งเดี๋ยวบอกพี่เขาไม่เพิ่มเดี๋ยวเขาสับสน
<laughs>
มาคะชาร้อนเป็นสามแก้วเด้อ เอาอันนี้เอาเป็นทั้งหมดสามแก้ว
มาแล้วครับชา ชาโบราณ ชาเย็น
นู่นนู่นนู่นเอาให้พ่อเลยจ้ะ
อันนี้โอวัลตินครับ มันก็มีปาท่องโก๋ บรรยากาศดีมากครับ ต่างจังหวัด นี่คือชาของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อร่อย อร่อยหรือหิวไม่รู้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็สิบแปดครับ ได้ชาร้อน สักแก้วนี้ก็ รู้สึกดี
แล้วมาจอดอย่างนั้นนะ แล้วคนอื่นก็จะไป
นี่เมนู ไข่ลวก
อืมไข่ลวก
พ่ออยู่ข้างหลังครับ ตรงนี้
ชาร้อนร้านนี้อร่อยมาก มันแบบพอดี
เมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นเนาะที่เราปั่นจักรยานมา
ใช่ใช่อยู่นู้น เป็นรถเข็น
โอ้ยย้ายมานี่เหรอ
ย้ายมานี่ เป็นรถเข็น ตอนนี้เป็นเป็นแผงแล้ว
ปั่นจักรยานจากบ้านกันมา
แล้วปั่นมาตอนนั้นไอ้เหี้ยอย่างหนาวเลยสัตว์มือ จับแข็งแข็งโป๊กไปหมดเลย
น้ำพลมีทุกช็อตใน YouTube ผมแน่นอน จะค้าวว่ามันกินไก่นี้ได้ปะ สั่งไข่ลวกชุดหนึ่ง
ผู้ใด
อันนี้ก็อร่อย
ป่วยบ่ โอ้ที่ทรงแข็งแรงอยู่เป็นอย่างป่วย
รอไข่ลวกชุดหนึ่งนะครับ
ที่เราไร เราไร
ก็ขอจบคลิปศรีสะเกษไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ไข่ลวกครับ